สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่ค่ะ
มาเด้อมามากินแมงแคงนะคะ
พี่สาวพี่สาวมา เออ
แมงแคงอร่อยอร่อยค่ะ
นี่ทำเป็นหมดนะคะ อาหารอีสานบ้านเรา
มามามา
คั่วแมงแคงนะคะ มาดามมาดามค่ะ <laughs> มาดามเยอรมันนู่นนะคะนี่
มา
แต่ว่าบ้านอยู่ บึงกาฬนะคะ
เดี๋ยวจะย้ายมาอยู่กกอก จะมาเป็นสาวกกอก
<laughs>
ต้องไปขออนุญาตฝาชีก่อน
อืมนะคะ
นั่น
ก็จะมาพักบ้านไร่สักสองคืน แต่วันนี้จะให้มาดามผัดสตอให้กินนะ คุณแม่ไม่เคยผัดตั้งแต่เกิด
กุ้งผัดสตอ อาหารเมนูเย็น
อืมนะคะ อันนี้ก็คือ
มื้ออื่นตอนแรกเจ้าเฮ็ดลาบให้คอยกิน
ได้ค่ะลาบทำได้ค่ะ
ฮะ ลาบอันนั้นนะอันอันอะไรลาบดิบอ่ะ
โอ้ได้ได้ค่ะ ได้ได้
เขาต้องโมเมนต์สิได้เขาเตาง่อยไปซื้อเนื้อได้หาเนาะ
ไปตัดไปก็ได้ถ้าเราจะไปตอนไหนก็เดี๋ยวจะพามาดามไป
โอ้ยเข้าไปเข้าออกมื้ออื่นเขาต้องอันมาจากหมก
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปนู่น
อืมบ่บ่บ่ได้กินก็บ่เป็นหยังบ่ซีเรียสกินหยังก็ได้
ซื้อมาจากนู่น ค่ะ เพราะว่า เออแกก็ใช้ชีวิตอีสานมาเยอะแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะให้มาดามพาไปหาเห็ดที่เยอรมัน
หนูดีล้านลาค่ะ ติดตามด้วยนะคะ แต่ยังไม่มีคลิปเลย มีคลิป แต่ยังบ่ลง
<laughs> หนูดีลันลา
เดี๋ยวจะเลยพาลงแน่
โอ้โห ยังไม่เคยลงสักคลิปเลยเหรอคะ
มีไม่กี่คลิป
โอ้
มีไม่กี่คลิป
คนติดตามเท่าไหร่แล้วคะนี่
จักบ่ฮู้อีก
<laughs>
คือเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น เราไปแล้วก็ถ่ายไว้
อ๋อค่ะค่ะ
เก็บไว้ เก็บไว้แล้วจะค่อยมาลงไง คนติดตามไม่เท่าไหร่ พูดถึงถ้ามีคนติดตามเยอะ เราก็จะได้ลงคลิปสดเวลาเราไปหาเห็ดหาอะไรอะนะ
อ๋อจะไลฟ์ไลฟ์สดได้เวลาไปหาเห็ดว่างั้นค่ะ
จ้าหวังแค่นั้น ไม่หวังชั่วโมง ไม่หวังอะไร คือคนติดตามเราเยอะ เราอยากไลฟ์สด
อืม
อยากให้คนที่คิดอยากมีผัวฝรั่งอ่ะจะได้รู้ว่าเมียฝรั่งอ่ะลำบากแค่ไหน
โอ้ ค่ะ
ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะคะ
<laughs>
หน้าหนาวหิมะถึงหัวเข่าก็ต้องลุยนะคะ
โอ้ ต้องใส่ชุดกันหนาวตลอดเลยเหรอคะ
จ้า
โอ้
แต่ว่าเวลาเราอยู่บ้านเรามันก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น
โอ
เอ้ย้อาบน้ำก็น้ำอุ่น
แต่ว่าเยอรมันนี่มีกี่ฤดูคะ
สองฤดู เอ้ย หน้าร้อน
ค่ะหนึ่ง
หน้าหนาว
สอง
แล้วก็ที่เขาเรียก Herbst คือ Herbst นี่ก่อนมันจะถึงหน้าหนาวก็คือเป็นกลางๆอ่ะ
อ๋อ
เออ Sommer Herbst เออ Winter สามฤดู
โอ้โห
หน้าร้อน Herbst ก็คือกลางระหว่างร้อนกับหนาวไง
อ๋อ
คือจากร้อนจะไปหาหนาว
ค่ะ
แต่ก็ไม่หนาวมาก
โอ้
แต่มันจะมี Sommer Anfang ก็คือใกล้จะใกล้จะร้อน
โอ
แต่คือคือ
้
Sommer เริ่มจะเริ่มหน้าร้อน กับไอจะเริ่มหน้าหนาวเขาจะเรียกว่า Sommer เริ่มเริ่มหน้าร้อน แล้วก็มาหน้าร้อน แล้วก็มาระหว่างกลางก็คือระหว่างกลางกับหน้าร้อนกับหน้าหนาว
อืมนะคะนี่
พอแล้วสุกแล้ว
คั่วแมงแคงด้วยนะคะพี่สาวเพื่อน
สุกแล้วค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ ชิมก่อน ตายก่อน
<laughs> เดี๋ยวให้สุกคักๆเด้อพี่สาวเอ้ย
เยาะน้ำปลาจักหน่อย
จ้าเออพูดภาษาเอ่อนี่ก็ได้นะคะเพราะว่าเพื่อนก็
ว่าผู้ไทยกับพอได้อยู่เด้
เด้
อย่าน เอฟ ซีเจ้าบ่เข้าใจจ้า
อ เออ <laughs> มาอยู่บึงกาฬนี่ได้เกือบเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะที่มาพัก
ตั้งแต่ต้นเดือน
โอ้นะคะ
ตั้งแต่ต้นเดือน มาจากเยอรมันตั้งแต่ต้นเดือน ตั้งใจมาหาองค์ปู่ปาริจิต
ค่ะ
ทุกคนมาเจอเจอกัน ไม่ว่าใน YouTube หรือว่าอะไร
ค่ะ
มันต้องมีบุญมีกรรมร่วมกัน มีบุญร่วมกันก็คบกันเป็นงานหน่อย มีกรรมร่วมกันก็มีสิ่งที่ผลักหันเห แต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ใจบริสุทธิ์จบ
อืม
ก็แต่มาอยู่มาอยู่กกอกข่อยบ่อดตายได้นี่ เพราะว่าอยู่นี่เห็นแล้วมีปลาแดกหลายในตลาด
<laughs> เอ้ย
ปลาร้าแพงที่สุดนะคะ ที่เยอรมัน
ขายยังไงคะที่นู่น
บ่ฮู้ปลากระดี
อ๋อ โอ้กำลังนะคะเนี่ย
กระปุกซัมนี้ สูงซัมนี้ ขวดประมาณซัมนี้ห้ายูโร
โอ้ โอ
มะละกอถูกที่สุดห้ายูโร
้ อืม
มา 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 มาเด้อพี่น้อง
เพราะเพื่อนทำเป็นหมดนะนี่
เฮ้ยเจ้าเห็นอยากเป็นข่อยเฮ็ดเป็นหมด
มาดามเป็นหมดเลยมาดามเยอรมัน
ไทยไทยไทยกกอกเฮ็ดหยังข่อยเฮ็ดเป็นหมดทุกอย่าง
แต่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  แต่ว่าเย็นนี้จะให้นอนกระท่อมนะคะ
มีรถจะนะไอ้มีงอให้ข่อยบ่
เงาะบอกค่ะเงาะป่าไม่มี
โอ้ย
มีแต่ปลาบุญจิ้น
โอ้ยปาปุจินบ่เอาดอกดำโพดข่อยก็ดำแล้วบ่บ่บ่
<laughs>
เป่าปุ้นจิ้นดำเกินไปค่ะคนละหัวขวัญที่เชฟยันเราเฮ็ดอันอันนั่นเป่าปุ้นจิ้น
อืม
เราเฮ็ดตลก
เฮ็ดกินหยังเพื่อนเอาโอ้แม่แค
คนคั่วแมง่แคงเด้อ
เป็นจังไหนแม่เสี่ยวเจ้า ผิดหวังมันบ่
<laughs> นี่นะคะ แม่เสี่ยวแม่เสี่ยวย่าชิ
ผิดหวัง สะพายกัน
ขอเอาแมทก่อนเดี๋ยวขอสิว่าออกให้
นี่เด้อันแม่เสี่ยวเอ้ย
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าแมงแคงจิกค่ะ
บ่
แม่แข้งจิ๊ก
จ้าคน
มันอยู่น้ำต้นจิก
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าอีกอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นแมงแคงคอก็จะใหญ่กว่านี้
อันนี้แม่แค่แม่แข้งมันตัวน้อย
โอ้เออไม่แข็งต้นข้อเนาะ
อันนั้นอยู่บ่ไฟไฟ ไฟมันลุกอยู่บ่นั่นน่ะ
ลุก
บ่ปิดแล้ว
อ๋อปิดแล้ว
แกสุกแล้ว
คอยเฮ็ดจนแล้วแหละ
สุกแล้ว
เดี๋ยวจะใส่จาน
บ่
เดี๋ยวหนูไปเอาจานมาให้ก่อนค่ะ
ยาชื่อใส่บอกคอยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอาให้
โอ้คอยเห็นแล้ว
โอ้แกจะไปเข้าครัว
เว้ากับที่เว้าภาวนาอยากให้
นี่นะคะ
กกอกผ่านพ้นไปเมื่อทุกอย่างเฮาสิได้อยู่ในชีวิตปกติ
แม่นไม่เยอะอันนี้เดียว
ผู้ผู้ย่าย่าเอาไปกินนู่นก็ได้ย่า
ทำมาหากิน
ฮะ
ไปกินเตียงนู่น
คุณ
ติดลมโชยผล
ปีเท่าเลยอยู่แต่คุณ
อันนี้วีวีเท่าไหร่คะอยู่เยอรมัน
วีนี่นี่ประมาณสามหรือสี่ยูโร
โอ้ยูโร
แต่บ่ได้
โอ้
หนึ่งมาสั่ง
งามแนวนี้
บ่
จนเละ
โอ้
ก็คือเบิ่งเพื่อเขาสิเอาไป
อืมสามหรือสี่ยูโร
แปลว่าอันแปลว่า
ฮอด
เป็นร้อยกว่า
อยู่คุณน่ะใช้เงินยูโรเนาะ
จ้า
โอ้ค่อยก็เห็นแต่เขาว่า
เยอรมันยูโร
ยูโรยูโรค่ะมีหูจักจักสักบาทยูโร
นี่แหละ นี่แหละ
เป็นเป็นสักบาทเฮาต่อเขายูโรนะเป็นนะโล
คูณไปทำไมยูโรหนึ่งมันสามตีสามสิบห้าไปเงินลงอ่ะ
โอ้
อ่า
เป็นอันนี้เนาะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ ได้พอไปย่าจะไปไม่ได้อำยามอยู่จักเลยนะ <laughs> มีเก่งมันปึ๊ก มีเก่งอ่ะอ่ะเชิญขึ้นนะ
นี่ค่ะ
มามาเนาะ
แต่เก่านะเขาก็ญาติกัน
นี่อันนี้หม้องข้าวนี่อันนี้แล้วหม้องข้าวแล้วนะคะนี่
แมนอันญาติโบกญาติโบกญาติ
นี่แหละนี่ นี่นี่นี่ตัดมองนี่เอามีดเนาะมีด
ค่ะ
ใครให้กิน
อือฮึ
น้ำข่อยเลยได้ป่ะนี่มา
บ่
ขอมือ
ยูโรติดแล้ว
ยูโรขอมือหน่อย
โอ
ยูโรข้อมือหน่อยลูกมานี่มา
ยูโร
เคยได้กินเคยได้กิน
นี่ เคย
เอาถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
มามา
มามาย่าได้กินด้วยกัน
เขามีอย่างนั้นนี่แนวกิน
นี่นะคะ
เดี๋ยว
นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันค่ะ
อันมื้อเช้าซื้ออันป่านั่นมาแหนมกับแขก
กินแก้หิวซะก่อน
กินแก้หิวค่ะ เดี๋ยวค่อยทำอีกนะคะ ลองท้องกินลองท้องเพราะว่านี่นะข้าว
ลองท้อง
อันเพิ่นตำมะเออเพราะว่าเพิ่นตำมะฮุ่งแซ่บแล้วยักตำมะฮุ่งเนาะ
เช้านะนี่นะ นี่นะคะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
มีฮอดอันนั้นเลยน่ะ
สวัสดีค่
ซื้อฮอดแมง
อะไร
ะ
กินูนมา